ผมจะเปิดเทศหลวงตาเนี่ยฟัง เมื่อก่อนท่านจะเทศเรื่องสภาวะเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนมากเลย ไหล่ซ้ายไหล่ขวาผมก็เริ่มเสียดแทงแล้วแต่ส่วนมาก อาการเสียดแทงมันจะเป็นบริเวณไหล่ซ้าย ควันก็เริ่มระเหยออกจากตัวตลอด กลางวันเนี่ยมันเหมือนพยับแดด มันระเหยออกมันเหมือนพยับแดดเห็นควันบางๆเห็นควันบางๆแต่กลางคืนนี่หนาแน่นมากเลย ลมหายใจก็ม้วนเข้าม้วนออกม้วนเข้าม้วนออกเหมือนเราสูบบุหรี่ พอมันม้วนเข้าม้วนออกสักพักหนึ่งควันก็เริ่มก่อตัวหนาแน่นขึ้นหุ้ม เหมือนเราเป็นดักแด้เนี่ย เราไปอยู่ในมุ้งกดควันเต็มเหมือนไปนั่งอยู่ในหมอก ควันจะหุ้มตัวอยู่ตลอดเลย แล้วสภาวะทางกายก็เริ่มเกิดขึ้นเยอะมาก จนผมคิดว่าผมป่วย ปวดหัว